ไปโรงเรียนกับใครลูก ฮะ
ไปโรงเรียนกับ โรงเรียนกับ ตา
ให้ตาไปส่งเหรอลูกเหรอ
อืม ทาลิปสติกด้วยไปโรงเรียน
ติดอันนี้ติด อันนี้ซัก
ตอนนั้นบอกหนังกระติก
อันนี้สติกเหมือน
เฮียใส่ชุดนี้ไปโรงเรียนเหรอปิ๊ปปี้
เลย ไม่ แม่มีลิปสติกเหมือนปิ๊ปปี้เลย
อุ้ย
ยายเหรอ ดูเจ็บมุมที่มันขำ วันนี้ไม่ขี่ควายแล้วเหรอลูก
นั่งยกแขนทำไมเนี่ย
ดอกไม้
อืมดอกไม้สวยไหมครับ กิบดอกไม้ของใครเนี่ย
ไม่ปิด ดอกไม้ของแม่
ดอกไม้ของแม่แล้วกระเป๋าของใคร ปิ๊ปปี้กระเป๋าของใครครับ
Happy birthday ไม่ใช่
อะไรไม่ใช่
Happy birthday ใครลูก
สิบ ไม่ใช่
อะไรลูก
ตรงนี้ ต้องตรงลง นี้
Happy birthday ใครลูก
จะปิดเปิดปิดเปิดทำไมนั่นน่ะ อ่าดมยาดมเปล่า
ชดม
นี่นี่ยาดมนี่ อ้าวไม่ดมยาดม
อาจจะทาลิปสติก
อันนี้มันไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่ยาดมหรอก อ้าว
ทางนี้ไปด้วย
อืม อ่าดมยาดมสิ เดินเหนื่อยแล้วดมยาดมป่ะ อืม
แม่ปิดให้ไปเลย
เอ้ย ออกถอยไปไกลๆหน่อยสิเนี่ย
แม่ใส่ไปเลย
ใส่อะไรลูก
ให้แม่ใส่ไป
อ่ะใส่กระเป๋าลูกดมเสร็จใส่กระเป๋า เอา
เอานี้มาให้แม่
อ่าอ่าเก็บเก็บเก็บให้แม่ลูก
ถ้าพรุ่งนี้แม่ทำฟักทองแกงบวชผมจะกินหรือเปล่า
ไม่รู้แต่พี่หน่องอาจจะกินนะมั้ง
อ๋ออย่างนั้นไม่ต้องทำ <laughs> เดี๋ยวไม่อร่อย
ให้แม่ปิดเอง
อ่ะแม่ปิดให้ไหมแม่เก็บ
แม่เก็บให้แม่ปิด
เก็บไปแล้วไปสะพายกระเป๋ากลับบ้านไป
ให้แม่เก็บให้ให้แม่ปิดไว้เลย
อืม เออแม่ปิดไว้แล้วปิ๊ปปี้ไม่ต้องเล่นแล้วลูกให้แม่เก็บเลยนะ
แม่เก็บเลย
เออ
ให้แม่ให้แม่ เอาแม่เอาให้ให้พี่ปัง
อืมแม่พี่บ้า
ให้แม่เก็บไปเลย
โอ้ย
แม่เก็บไปเลย
อย่าไปเลยเลยปิ๊ปปี้จะไปถึงทำไมเนี่ยเอามาคืนแม่สิ
แม่ปิดไปเลย
อืม จริงเลย ปิดละเก็บแล้วนะ
ให้แม่ให้แม่ให้พี่ให้พี่ ให้พี่
อืม จะเอาให้แม่เก็บแม่